ลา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 อุ้ย หุ่นยนต์เพียบเลย สวัสดีครับคุณหุ่นยนต์ แกชื่ออะไร ผมชื่อส้มครับ เด็ก ชื่อส้มใช่ไหม โอ้ โอ้ นอนนี้ <laughs> ก็โอเคนะครับ ก็โอเค ก็โอเค แต่ดูของผมดีกว่าครับ เดี๋ยว อันนี้ครับ เอ้า มันไม่เข้าอ่ะ เจอนี่กระสุนแบบโคตรพ่อโคตรแม่ ยัด นี่แน่ เออ เฮ้ย เฮ้ย พี่เป็นอะไรเนี่ย ฝากทุย ไอ้เวร เอาพี่ พูดแบบนี้ทำไม โอ้ เตะเลยเนี่ย โอ้ โกนมัน โอเคครับ พี่ครับ ยิงไม่เข้า ทำใจ ทำใจยังไงเหรอครับ ตายไง ดี เออ เออ ไอ้นี่มันแข็งแกร่งเกินไป ใช่ เทคโนโลยีฉันก้าวหน้าไปไกลแล้ว ชิบหาย กูสุดท้ายก็เตะแม่งเลย พวกเราลงน้ำแล้ว เฮ้ย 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 ใครอีกวะเนี่ย สวัสดี ฉันมนุษย์ชา ฉันมนุษย์แตงโม โอ้โห มากันครบเลยนะพวกเองเนี่ย ใช่ ตีแม่งเลย มันเป็นบอ ฉันไม่ได้ ฉันแค่เติมยาสีชมพูเยอะไปหน่อย นี่เลย อ๋อ เจ็บ มันเจ็บ ไอ้นี่ ตีแม่งเลย ตีไม่เข้า ก็ต้องตีไม่เข้าอยู่แล้วสิ ก็ฉันแข็งแกร่งเกินไปไงล่ะ นี่ไง เฮ้ย แตงโมฉันแตกเลยเนี่ย ขอโทษที เป็นบ้า โอ้ ดับเบิลคิล นอนนี่ พูดอะไร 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 โอ้ย โอ้โห โอ้โห โหดนะเนี่ย ใช่ ใช่ เพื่อน ใช่ ใช่ ว่าแต่ใครกดดักเหรอ ฉันได้เบาะแสแล้วนะ แต่ก่อนอื่น ขอเก็บกวาดขยะก่อน ไปเลยลูกพ่อ ไปก่อนเถอะพวก